เราเห็นคนตายกันอยู่เสมอได้ยินงข่าวการตายกันอยู่เกือบจะทุกวันเวลานี้อาจจะเป็นวันละหลายครั้งก็ได้เพราะมีวิทยุมีหนังสือพิมพ์เปนเครื่องทราบแลบางครั้งบางคราวเราก็ไปเผาคนอื่นเข้าตายแต่เราว่าตัวของเราเองกลับไม่เคยคิดว่าจะตาย อย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสดาถือว่ามีความประมาทอย่างยิ่งทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ากฎธรรมดาที่เราเพิ่งเกิดมาเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นก็ต้องมีความเป็นตายเป็นอดีตสุดเหมือนกัน เมื่อความตายเข้ามาถึงแล้วบางท่านนึกถึงความตายเหมือนกันแต่ถ้าว่าคิดว่าเมื่อตายแล้วมันก็แล้วกันไปหมดเรื่องหมดราวหมดทุกขถ้าความจริงถ้าความตายมีสภาพเป็นอย่างนั้นจริงก็ไม่น่าจะวิตกกังวลขณะที่เรามีชีวิตเป็นคนเราจะสร้างความดีหรือว่าสร้างความชั่วยยังไงก็ได้เพราะตายแล้วถือว่าเป็นอัน,นแล้วกันไป แต่ถ้าว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาท่าไม่ได้บอกอย่างนั้นท่านกลับบอกว่าถ้าเรายังไม่หมดกิเลสเพียงใดตายแล้วมันก็ยังไม่หมดเรื่องถ้าหากว่าจิตของเราเต็มบริอำนาจของความชั่วเข้ามาครอบงำโดยเฉพาะอย่างยิ่งรากเหง้าของอกุศล แล้วก็บริวารของอกุศลรากเงาของอากุศลอกุศลเดิมพื่อรากเงาจริงๆแห่งความชั่วได้แก่ราคะความรักหรือวโรพะความโลภสองอย่างนี้เป็นเดียวกันโทสะความโกรธโมหะความหลงนี่ความจริงความชัว่วจริงๆพื้นฐานรากเงาตัวต้นของมันมีอยู่สามหรือสี่อย่างนี่เท่านั้น แล้วมันก็แตกกระจายกระจายออกไปเป็นกิ่งก้านสาขานับไม่ถ้วนนี่ถ้ารมจิตของเรายังหมกมุ่นอยู่กับหน้าของความชั่วตามที่กล่าวมานี้ตายแล้วแทนที่จะมีความสุขมันก็กลับมีความทุกข์คือไปเกิดในอบายภูมิมีสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์ิริชานเป็นต้น ถ้ามาเกิดเป็นคนก็เต็มไปด้วยความทุกข์ความยากความลําบากไม่มีความสุขสมบูรณ์เหมือนเขาถ้าจิตใจของเรามีกุศลซึ่งมีอารมณ์กรงกันข้ามแทนที่จะทำลายทรัพย์สินของคลอื่นในความโลภก,กลับเป็นผู้ให้ได้การให้ทานจิตมีความเมตตาปราณีคือมีความรักมีความทุสารเห็นสัตว์และคนที่มีความทุกข์ เราสงเคราะห์เขาให้มีความสุขตามกำลังที่เราจะพึงให้ได้เมื่อใครเขาทำผิดถ้ามันไม่ผิดระเบียบวินัยกฎข้อบังคับเราก็ให้อภัยถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวถ้าเป็นเรื่องส่วนรวมการลงโทษถือว่าเป็นการหวังดีเพื่อไม่ให้บุคคลนั้นทำความชั่วต่อไป <c oughs> นั่นก็กการลหลงไหลฝ่ฝันในรูปโฉมโน่นพันไม่มีในเรารวมความมาจิตเป็นกุศลคือนหนึ่งจิตพอใจในการให้ทานสองพอใจในการสงเคราะห์สามไม่โมเมาในชีวิตมีความรู้สึกคิดอยู่เสมอว่าเราจะตายแต่ว่าก่อนที่จะตายถ้าเราเป็นคนเราก็ขอเป็นคนดีเพราะว่าเมื่อเราเป็นคนดีแล้วถ้าตายเป็นผีก็เราก็เป็นผีดี นี่ผีดีเขาอยู่กันที่ไหนบ้างเขาก็อยู่กันในเคของเทวดาบ้างอยู่ในเตของพรหมบ้างที่เรียกกันว่าเทวดาหรือว่านางฟ้าหรือว่าพระพรหมถ้าดีถึงที่สุดก็ไปพนิพานนี่องค์สมเด็จพระพิตธมานทรงกล่าวอย่างนี้ <c oughs> นี่เม่องสมเด็จพระจนินสีท่านทรงยืนยันเราก็คงจะคิดว่าถ้าอย่างนั้น ในสมัยที่เราเป็นคนเราก็ควรจะเป็นคนดีอะไรบ้างที่เป็นระเบียบวินัยเป็นธรรมะที่ควรจะประพฤติธปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระส,สุนทรทรงสอน <c oughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุที่ทำให้หลงไหลใฝ่ฝันในรูปโฉมนมพันจึงเกินไปและบริการในสองความโลภอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นมาโดยไม่ชอบธรรม ผิดแะเบียบผิดวินัยผิดธรรมผิดกฎหมายออความโกรธคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นอิจฉาดิษยาบุบคลอื่นหลงไหลฝ่ายฝันในชีวิตไม่คิดว่าเราจะตายอย่างนี้จงอย่ามีในจิตของเราหลีกเลี่ยงเสียเมื่อเรามีจิตเมตตาปราณีใครๆเขาก็รักใครๆเขาก็วันดีเมื่อเรามีความเคารพในชีวิตของเรา คิดว่าชีวิตมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมันก็มีความตายบรรลุสุดความไม่ประมาทมันก็มีเ <c oughs> มื่อทรงทปฏิบัติตามนี้ถ้าเป็นคนก็เป็นคนดีตายแล้วเป็นผีก็เป็นผีดีคือเป็นเทวดาห,หรือเป็นพรหม่อ <c oughs> ความจริงการพิจารณาถึงความตายเป็นสําคัญบางท่านที่มีความหวัดหวันอยู่ในชีวิต คิดว่าถ้าเรานึกถึงความตายนี่มันจะเป็นรางร้ายทำให้เราตายเร็วแต่วความจริงเรื่องความตายบรรดาท่านพุทธบริษัทยังไงยังไงมันก็ต้องตายกันแน่ที่เราจะหนีความตายให้พ้นไปไม่ได้การนิองสมเด็จพระจอมไตรบรมัสสัสดาสทรงแนะนำให้เรานึกถึงความตายคือไม่เมาในชีวิต ิดว่าวันนี้พรุ่งนี้เราอาจจะตายก็ได้เราจะได้สร้างความดีเข้าไว้ส่วนใดที่เป็นความดีสมมติว่าชาตินี้เราขาดแคลนได้ทรัพย์สินเห็นชาวบ้านเขามีความร่ำรวยแต่งตัวสวยๆมีภาชนะดีๆแต่ว่าเราไม่มีกับเขาเราก็จงคิดว่าเขาสร้างบุญญาธิการอะไรไว้ อันนิองส์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าเพราะสายการให้ทานกับคนการให้ทานกับสัตว์การถวายทานแก่พระสงฆ์การถวายทานแก่พระอริยสงฆ์เป็นสําคัญเป็นปัจจัยก่เกิดนแล้วมีความร่ํารวยในทรัพย์สินต่างๆนี่แต่เราเห็นเขารูปสวยทรัพย์ส,สินของเขาที่มีอยู่โจนขโมยไม่รัก แล้วก็มีคนที่อยู่ในปกครองว่าง่ายสอยง่ายไม่มีใครนอกใจใครจะพูดอะไรก็เป็นที่รักของบุคคลผู้รับฟังมีสติปัญญาสมบูรณ์ทุกอย่างเราอยากเป็นอย่างนั้นบ้างเราอันนี้องค์สมเด็จพระจินศีกล่าวว่าเป็นปัจจัยเพราะมีศีลบริสรุทธิ์ ถ้าเราต้องการอย่างนั้นในชาตินี้เราก็รักษาสินไสบริสุทธิ์ชาติหน้าจะมีความเป็นเช่นนั้นตามที่เราต้องการ <c oughs> นี่แต่าหากว,ว่าเห็นคนเขามีปฏิสติปัญญาเฉียบแหลมเป็นกรณีพิเศษก,ก่าคนใดๆอันนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าเป็นผู้ทรงสมาธิและวิปัสสนาญาณตามสมควรถ้ามีฌานสงูงมีวิปัสสนาญาณสงูงเกิดชาติใหม่ก็มีปัญญาดีมาก มีสมาธิต่ำเจริญวิปัส,สนาญาณได้ต่ำก็มีปัญญาดีน้อยแต่ก็ดีกว่าคนที่มีศีลปกติชื่อว่าเป็นปัญญาชนคนที่มีความฉลาดได้มีความรู้นี่องค์สมเด็จพระบรมครูแนะนำว่าถ้าเรารู้ตัวเราจะตายเราจะได้ไม่ประมาทในชีวิตคิดจะทำความดีไว้เสมอ นี่คนดีคิดถึงความตายไว้เป็นปกติเป็นคนไม่ประมาทสามารถเป็นพระอรียเจ้าได้ง่ายตัวอย่างที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศา,สา,ศสมา,สา์สดาสัมมาสัพทธเจ้าทรงเสด็จไปเมืองอารวีตอนนั้นองค์สมเด็จพระจินสีทรงแสดงพระธรรมเทศนาว่าท่านนั้นหลายชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง ท่านทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิตอย่าคิดว่าเราจะไม่ตายในขณะใด,ดที่เราเรายัางทรงชีวิตอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูแนะนำให้เขาสร้างแต่ความดีคือพยายามตัดความโลภโดยการยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของคนอื่นคดโกงเขา,าเอาทรัพย์สินมาเป็นส่วนตนรรยการดีสองให้ระงับอารมณ์ของโทสะและพยาบาท มีจิตเมตตาปราณีทรงอยู่ในสินห้ารายการรดยการที่สามองค์สมเด็จพระวิชิตมานกล่าวว่าจงอย่าประมาทในชีวิตจงคิดไว้เสมอว่าเราจะตายเดี๋ยวนี้เราจะตายอีกประเดี๋ยวหนึ่งก็ได้อย่าเพิ่งคิดว่าชีวิตของเราจะยืนยาวเกินไป องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมรัสสนดาเทพยังเล็กน้อยเท่านี้แล้วองค์สมเด็จพระบฏิบแก้วก็ทรงเสด็จกลับนี่จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าเทศแต่ราคราพ,พระพุทธเจ้าไม่ได้เทศมากเมื่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเทศกลับขณะที่เทศชาวบ้านหลายร้อยคนมาฟังกัน แต่ในเวลาเดียวกันนั้นก็มีเด็กหญิงน,น,น้อยอายุเพียง13ปีมาฟังอยู่ด้วยเมื่อเวลาพระพุทธเจ้าเทศจบพระองค์กลับชาวบ้านก็กลับเด็กสาวคนนี้ก็กลับเมื่อพระพุทธเจ้ากลับไปแล้วชาวบ้านลุกขึ้นกลับบ้านเทศของพระพุทธเจ้าหล่นอยู่ตรงนั้นหมด ไม่มีใครฟังพระธรรมพระจำพระธรรมคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระบรมรสุคตไปปฏิบัติเลยมีเด็กหญิงอายุเพียง13ปีเพียงคนเดียวมองดูพระรูปไปชงพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นสวยสง่างามพระสุรเสียงที่สแสดงวนน่าธรรมทีชนาก็ไพเราะวาจาที่กล่าวไปก็ไพเรา,าะเธอก็จับใจ เมื่อเดินกลับไปก็มีความคิดอยู่เสมอว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสั่งว่าจงอย่าประมาทในชีวิตชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้สร้างความดีมีเมตตาคือมีการให้ทานรักษาศีลเป็นต้นเธอจำธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพลแล้ว ปฏิบัติตามสิ้นเวลารยะ,ยะยะเวลาสามปี <c oughs> วันหนึ่งองค์สมเด็จพระจินาสีเวลาชา้เมื่ดตรวจอุปนิสัยของสัตว์สมเด็จผู้ทรงสวัสตรได้ทรงเห็นภาพเด็กสาวคนนี้เวลานี้อายุส6บปีตกอยู่ในข่ายพยานสมเด็จพระวิจิตรมานตกใจว่าเอ๊ะนี่มันเรื่องอะไร พิจารณาไปก็ทราบว่าตอนสายวันนี้เธอจะตายจึงได้พิจารณาต่อไปว่าการตายของเธอคราวนี้ถ้าเราไม่ช่วยคติของเธอจะแน่นอนหรือไม่แน่นอนก็ทรงทราบว่าถ้าองค์สมเด็จพระจินวรไม่ช่วยเหลือคติของเธอจะไม่แน่นอนฉะนั้นเวลาตอนเชา้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสเสด็จไปองค์เดียว ไปคอยเธออยู่ระหว่างทางที่เธอจะมาจากบ้านและไปโรงทอหูของพ่อเขาเล่าลัดๆเพราะไม่ต้องการประวัติของนางต้องการผลเ <c oughs> มื่อคนมาเฝ้าองค์สมเด็จพระทศพลเธอเข้ามาแล้วองค์สมเด็จพระบัณีิตแก้วมองหน้าเธอความจริงเธออยู่ข้าหนอกเธอก็มองหน้าตาจ้องมองตาพระพุทธเจ้า เห็นพระพุทธเจ้ามองหน้าเธอเธอก็ทราบพ,พระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าต้องการเขาให้เธอเข้าไปใกล้เธอเข้าไปแล้วองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้มีพระพุทธดีกาถามว่าภักคิน,นิดูกรน้องหญิงนี่พระพุทธเจ้าท่านจะเรียกคนหนุ่มคนสาวคนแก่ท่านเรียกแบบนี้ทั้งหมดถ้าไม่ถือว่าท่านใหญ่โตท่านถือว่าคนทุกคนเป็นน้องท่าน ท่านแสดงความรักความเมตตาสม่ำเสมอกันว่าพระก,กินิดูกระน้องหญิงเธอมาจากไหนเธอตอบองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าไม่ทราบพระพุตเยาว่ะาสมเด็จพระบรมศาสดาจึงถามใหม่ว่าเธอจะไปไหนเธอก็ตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะาพระผู้มีพระภาคถามต่อไปว่าเธอไม่ทราบหรือ เธอตอบว่าทราบพระเจ้าค่านั่นก็ถามต่อไปว่าเธอทราบหรือเธอตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะเธอเธอตอบแบบนี้คนที่ฟังอยู่หลายร้อยคนหาว่าเด็กหญิงล้อเรียนองค์สมเด็จพระทศพลจึิงด่าหาว่าอีเด็กถอยสามารถกล้ารอเรียนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า พระผู้มีพระภาคเจ้าจะไมห้ามปราเขาวผู้นั้นแล้วก็กลับถามย้อนไปใหม่ถามว่าพระก,กินนิดูกระน้องหญิงที่จะทาคตถามเธอว่าจะไปไหนเธอมาจากไหนเธอตอบว่าไม่ทราบนั่นหมายความว่าอย่างไงเธอตอบว่าคําถามขององค์สมเด็จพระจอมไตรมีความหมายว่าก่อนที่หม่อมฉันจะมาเกิดเป็นมนุษย์หม่อมฉันมาจากไหนอันนี้หม่อมฉันไม่ทราบพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้า็ยุกมือสาทุสาทุนดีแล้วตอบถูกแล้วพระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วถามว่าที่ถามว่าเธอจะไปไหนเธอตอบว่าไม่ทราบมีความหมายว่ายังไงเธอเกิดทราบตอบองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าที่ว่าไม่ทราบหม่อมฉันไม่ทราบว่าเวลาที่ตายจากชาตินี้ไปแล้วจะไปไหน จะไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัยฉานเกิดเป็นคนเติดเกิดเป็นทวนดาหรือผมหม่อมฉันไม่ทราบพระเจ้าค่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยกมือสาธุว่าเธอตอบถูกแล้วแล้วองค์สมเด็จพระบัิตแก้วก็ถามต่อไปว่าน้องหญิงที่จะาคุดถามมาเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบนีหมายความมิยังไง เธอตอบว่าที่ว่าทราบกับหมายความว่าจําได้แน่นอนว่าชีวิตก็หม่อมฉันยังไงไงก็ต้องตายแน่พระเจ้าค่ะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ให้สาธุการพรแล้วองค์สมเด็จพระพิชิตมานกล่าวว่าข้อสุดท้ายที่จะถามเธอว่าทราบหรือเธอตอบว่าไม่ทราบหมายความว่ายังไงเธอก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรที่ว่าไม่ทราบก็เพราะว่าหม่อมฉันไม่ทราบว่าความตาย จะปรากฏขึ้นเมื่อไรปรากฏวันนี้พรุ่งนี้มรืนนี้เดือนนี้เดือนหน้าเดือนโน้นจะตายตอนสาเช้าตอนสายต,ตอนบ่ายตอนเที่ยงอันนี้หม่อมฉันไม่ทราบเดียวกันองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงยกมือกันสาธุเพียงแค่ถามปัญหาสี่ข้อแต่อาศัยที่เธอระลึกถึงความตายไว้เป็นปกติ แล้วก็เธอทรงศินห้าเป็นปกติมีความเคารพในพระพุทธเจ้าเป็นประจำทุกวันทุกคืนเวลาตือนั่งอยู่นอนอยู่ยามว่างจิตใจของเธอนึกถึงวงพักคืนดวงหน้าขระองค์สมเด็จสัมมาสมพทธเจ้าอยู่เสมอจัดว่าเธอมีพุทธานุสติกรรมฐานเป็นประจำ แล้วก็มีมรณานุสติกรรมฐานเป็นประจำทรงศีลห้าบริสุทธิ์มีจิตเมตตาสงเคราะห์กับบุคคลและสัตว์ผู้ยากอยู่เสมอแต่ว่ากำลังใจยังไม่มั่นคงนักในเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าชมเธอว่าตอบที่ถูกต้องมีปัญญาหลักแหลมให้สาธุการว่าดีแล้วถูกแล้วอย่างนี้อารมณ์ของเธอเกิดธรรมปีติ เวลานั้นเองความมั่นคงของจิตก็ปรากฏก็ปรากฏว่าเธอได้บรรลุพระโสดาปฏติผลนี่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนหลังจากนั้นพระพุทธเจ้ากลับเธอไปที่โรงหกพ่อกำลังหลับเธอไปกระทบฟร์มเข้าพ,พ่อพุ่งตกใจพุ่งกระสวยโดยแรงกระสวยถูกอกของเธอล้มลงสู่ความตายตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวราบนชันดุสิก อันนี้องสมเด็จพระธรรมสามมตชีเห็นชัดว่าคนที่นึกถึงความตายเป็นอารมณ์แล้วมีความไม่ประมาทในชีวิตมีความคิดจุดเสมอว่าเราจะตายแต่การตายครานี้จะต้องตายอย่างคนผู้มีเหตุมีผลตายอย่างคนผู้มีความดีที่เราคิดอย่างนี้เราก็ตั้งใจให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ก็ย่อมเป็นปัจจัยให้ทนานหลายเลิ่มลุกมรขนได้โดยง่ายอย่างไปเบสการีทิดาที่กล่าวมาแล้วนี่ถ้าเรานึกถึงความตายเป็นอารมณ์นี่มาคุยกันนึกถึงความตายแล้วก็คิดว่าถ้าเราตายไม่ดีเราก็มีความทุกข์ถ้าเราตายไปกับกับความดีเราก็มีความสุขอันดับแรกก็ยึดหัวหาดไว้ก่อน ว่าธรรมะนี้องค์สมเด็จพระจินวนวรเป็นคนเตือนเราแล้วก็เวลานี้พระพุทธเจ้านิพันแล้วพระสงฆ์นำมาแนะลำให้กับเราเรายอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าความดีของพระธรรมและความดีของพระอริยสงฆ์แต่มาเจาะจงลงไปในด้านอริยสงฆ์เพราะว่าพระสงฆ์ธรรมดาไว้ใจไม่ได้ แม้แต่อดมา,ามาเองก็ไม่กันไว้ใจไม่ได้พระที่จะไว้ใจได้จริงๆ,ต,งๆต, <c oughs> ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปนี้ไม่มีอารมใจยโยกโคลงทรงอยู่ในความดีจะนึ้บอกว่าท่านมีความเคารพในพระอริยสงฆ์ถ้าจิตใจมั่นคงอยู่อย่างนี้แล้วก็ทรงศินห้าบริสุทธิ ที่เรียกว่าจเจริญศีรานุสติกรรมฐานเป็นประจำตื่นขึ้นมาใหม่ๆก็ตั้งใจอย่าทรงศีนให้บริสุทธิ์วันทั้งวันจิตกำหนดอยู่ในศีลบริสุทธิ์จุดเสมอก่อนจะหลับก็ใร่ครวญยว่าตั้งแต่ตื่นมาถึงเวลานี้ระบบคร่องในศินสิขาไหนบสิขาบทไหนบ้าง เมือเห็นว่าจิตใจของเราทรงศินห้าแปรการนี่เฉพาะครวาตเป็นเอกคตารมคือเมรมมันเดียวไม่ลืมไม่เผลอไม่ต้องระวังในศีลท้อแถมอีกนิดหนึ่งถ้าจิตใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้ท่านเรียกว่าประสูดาบันก็ไม่อยากนักนี่สำหรับองาาค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากระว่าคนที่นึกคิดว่าตัวจะตาย ล้าคิดต่อไปว่าถ้าเราเป็นประโสดาบันเราจะต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์กับเทวดาสลับกันมาสลับกันไปนี่ความเหนื่อยยากในกายยังมีอยู่องคสมเด็จพระบรมครูตัดว่าถ้าอะไรก็ดีตัดความเกิดเใช้สิน้นจุดหมายปลายทางก็คือนิพพาน นี่การเยเข้าวนิพานถ้าจะว่ากันต,ตามสัญญต์ประสิทธิ์ประการก็รู้สึกว่าจะช้าเราก็ไปร่วมยอดกันตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงสอนในนวใในมหาสติปัฏฐานสูตรท <c oughs> ี่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จากล่าวว่าเราจงอย่าสนใจร่างกายกายในกายได้กต่กายของเรา จงมีความคิดว่ากายนี้มันศักแต่ว่าเป็นกายกายนี้ศักแต่ว่าเป็นเรือนร่างที่อาศัยโชคราวมันมีความเกิดขึ้นในเบืองต้นมีความเปลี่ยนแปลงเป็นเร่มกลางมีการสลายตัวไป็นดี่สุดเราคือจิตที่เข้ามาอาศัยสถิตอยู่ในกายถ้ากายมันพังเราก็ต้องไป ไปแล้วแต่ว่าไปเรายังมีต้องมาหากายเป็นที่เกิดอีกเราก็มีความทุกข์อย่างนี้องค์สมเด็จพระจินีรวบรบรัดตัดใจความว่าเธอจงอย่าสนใจในกายของเธอในเมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็ทํางานหาอาหารเลี้ยงมันหาผ้าโน้ตผ้าห่มให้เกิดมันเพื่อเป็นการป้องกันการหนาวการร้อนเรื่อการหิวกระหายในอาหาร แต่ถ้าว่าจงอย่าคิดว่าเรากบร่างกายนีจะอยู่ร่วมกันตลอดกาลตลอดสมัยให้มีความรู้สึกเสมอว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่อนเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเราคือจิตที่เข้ามาใส่ร่างกายชั่วคราวเท่านั้นเมื่อมันสลายตัวม่อไรเราก็ต้องไปองสมเด็จพระจอมไตรแนะนนำว่าจงอย่าผูกพันร่างกายต่อไป เราจงคิดไว้เสมอว่าร่างกายเป็นแดงของความทุกข์เป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ได้บรรดาลความสุขให้แก่เราเมื่อร่างกายนี้หมดไปเมื่อไรขึ้นชื่อว่าความต้องการในร่างกายอย่างนี้สําหรับเราไม่มีอีกแล้วก็ทรงแนะนาว่าแม้แต่ร่างกายของบุคคลอื่นเราก็ไม่ต้องการ และก็ไม่ต้องการไม่ผูกพันในวัตถุทุกสิ่งทุกอย่างในโลกที่ว่าสมบัติของโลกมันก็เป็นสมบัติของโลกในเมื่อชีวิตตีนสีก็เรานีหมดไปก็เป็นเหตุสุดวิสัยที่เราจะพึงปกครองสมบัติของโลกต่อไปได้ถ้ากำลังใจข้ามรดาท่านพุทธบริษัททั้นหลายคิดอย่างนี้เป็นปกติแล้วแถมต่อไปสนิทว่าถ้าเราตายคราวนี้เราขอมีพระนิพพานเป็นที่ไป มนุ์โลกคนดีเทวโลก็ดีพรหมโลกคนด,กกดีไม่เป็นที่ยินดีสชหรับบเราเราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพานถ้ารมใจขมันดาต่นพุทธบริษัททุกท่านคิดว่าอย่างนี้เป็นปกติอารมณ์ความรักรักในเพศอารมณ์ความโลภในทรัพย์สิสนอารมณ์ความโกรธความเยบัดความลหลงไหลฝ่ายฝันในรูปโฉนม,มุมพันร่างกายรับเสียทรัพย์สินนั้นหลายก็สลายตัวไปจากจิต อย่างนี้องค์สมเด็จพระธรรมาสามาิตรกล่าวว่าท่านเป็นผู้เข้าถึงซึ่งอารมณ์แห่งพระนิพพานรวมความว่าเป็นอรหันต์ตายจากชาตินี้แล้วก็ไปพระนิพพานทันทีอรบรรดาท่านพุทธบริษัทท์แงหลายสำหรับวันนี้มองดูเวลาที่จะแนะนำกันก็หมดแล้วต่อไปขอสาว,ว่าขององค์สมเด็จพระบัณแก้วตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้เวลาสมควรของท่าน